สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับวันนี้ครับก็คือเป็นข่าวของทางด้าน DraymondGreen นะครับซึ่ง DraymondGreen ครับหากจำกันได้เนี่ยเมื่อสักประมาณสัปดาห์กว่าๆที่แล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยไปงัดคอนะครับเอาแขนเนี่ยไปรัดคอ RudyGobert นะครับจนทำให้ตัวของเขานะถูกแบนแล้วก็คือถูกประณามนะครับจากทางด้านของสื่อต่างๆแล้วก็จากเพื่อนร่วมลีกนะครับซึ่งล่าสุดครับทางด้านของ DraymondGreen เนี่ยได้ออกมาบอกชัดเจนครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่เคยรู้สึกนะครับเสียใจกับการกระทำของตัวเองที่ไปรัดคอ RudyGobert และไม่เคยเสียใจกับการกระทำอื่นๆที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเตะวางขาของสตีเฟนอดัมนะครับหรือไปกระทืบอกของโดมินาสโมนิสหรือแม้กระทั่งไปต่อยหน้าของทางด้านจอร์แดนพูลนะครับซึ่งกรีนเขาบอกครับบอกว่าตัวเขาไม่เคยเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไปเลยเพราะว่าอย่างไอ้กรณีที่ไปรัดคอของ RudyGobert นะเขาบอกว่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยคือไปปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับตัวเขาเนี่ยคือสนิทกับ KlayThompson นะครับรู้จักกันมาเล่นด้วยกันมาทั้งหมดประมาณสักสิบสองปีแล้วนะครับเขาแค่ไปปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับทำไมเขาต้องรู้สึกผิดอะไรด้วยแล้วก็รวมถึงว่าทำไมเขาต้องนะครับมาสำนึกกับไอ้สิ่งที่เขาทำด้วยซึ่งกรีนครับเขาได้ขยายความบอกว่าเจตนาเขาแค่ปกป้องเพื่อนร่วมทีมเพราะเชื่อว่าถ้าเป็นใครคือก็ต้องทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับแล้วเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่คิดว่าเออไม่สมควรที่ถูกลีกแบนหรือลีกลงโทษรวมถึงลีกปรับเงินด้วยเพราะมันเป็นมุมมองอีกมุมมองของเขานะครับแน่นอนครับว่ากรีนเขายังคงยืนยันอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าการที่สื่อต่างๆคือจะมาโทษเขาคุณไม่สามารถจะมองด้านเดียวได้คุณต้องไปมองหลายด้านนะครับคุณอย่าไปมองว่าที่ผมรัดคอ RudyGobert เพราะว่ามันมีสาเหตุที่มันทำให้มันเป็นมาอย่างนั้นนะครับซึ่งสุดท้ายครับกรีนเขาก็ย้ำบอกว่าเขาไม่เสียใจและไม่เคยคิดที่จะกลับไปสำนึกเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเพียงแค่มุมมองของกรีนนะครับแต่ยังไงก็ตามเพื่อนร่วมลีกหลายต่อหลายคนเนี่ยประณามซะสาเสเทเสียเลยครับกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็รวมถึงบอกบางคนเนี่ยซ้ำร้ายถึงบอกว่า DraymondGreen เนี่ยควรจะไปพบจิตแพทย์นะครับเพราะว่ามีอาการแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยจนเกินไปนะครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่ากรีนจะเอามามี reaction ต่อไปหรือเปล่านะครับซึ่งปกติตามแน่นอนก็คือว่าเจ้าตัวนะนะครับไม่ค่อยมี reaction แล้วก็คือไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้แหละครับกับอีกหนึ่งข่าวครับในวันนี้ก็คือลีกนะครับได้มีการประกาศนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แล้วนะครับสายตะวันตกนะครับก็ตกเป็นของทางด้าน Devinbooker นะครับซึ่งพา PhoenixSuns เนี่ยชนะมาสี่นัดรวดเลยครับเฉลี่ยของ Devinbooker สามสิบจุดสาม แต้มนะครับ เจ็ดจุดแปด แอสซิสต์นะครับแล้วก็ ห้าจุดสาม rebound ส่วนของสายตะวันออกครับตกเป็นของ Paolobanchero จาก OrlandoMagic ครับซึ่งแมจิกตอนนี้สถิติก็ถือว่าดีเลยแหละครับ Paolobanchero ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาในพาแมจิกชนะสี่นัดรวดเลยครับเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดห้า แต้มนะครับ ห้าจุดห้า rebound กับอีก ห้า แอสซิสต์ต่อเกมซึ่งก็ถือว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็จนได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ที่ห้าของ NBA แล้วครับเห็นนี้นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.